วันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นแมปกินอาหารตามสีต่อดีกว่า
หมายความว่าไงพี่ฝนเขาอัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องเลยอัปเดตมาใหม่มีด่านสวยๆมาเพียบเลยละขอบอก
ฉันเห็นตรงที่เขาเขียนอัปเดตไว้แล้วว่ามีปลาด้วย
ฮะมีปลางั้นเหรอ
ใช่แล้วดี
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปเลือกสีกันก่อนก็แล้วกัน
นี่มันสีของฉันเลยนี่นะ
ถูกต้องเลยปุ๊กปิ๊กโอ้โหนี่ไงที่อยากจะบอกด่านมาใหม่ด่านโลกใต้ท้องทะเล
อันนี้มันวังบาดาลหรือเปล่าเนี่ย
วังนางเงือกต่างหาก
วังนางเงือกงั้นเหรอ
ใช่แล้วนอกจากมีวังนางเงือกแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่ามีอะไรนะ โลกดนตรี
โรคดนตรีก็จะเป็นงานคอนเสิร์ต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหในนี้มีปลาเยอะชะมัดเลยแล้วไหนตะกร้า
อืมอันนี้เรียกว่าตะกร้าใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนฮะตะกร้าเขาเป็นรูปเปลือกหอยด้วยล่ะ
ทำอะไรอยู่มาเร็วๆเข้า
ฉันกำลังดูสถานที่อยู่ไงปุ๊กปิ๊ก
งั้นเดี๋ยวพี่เอกแยกไปเก็บก่อนนะ
โอ้ละลานตามากเลยของกินของทะเลเยอะชะมัดแหละ
อืมปลาทูเพียบเลยแต่ว่าต้องเก็บอย่างอื่นไปด้วย
โอ้โหวันนี้ความฝันของปุ๊กปิ๊กนายเป็นจริงแล้วมีปลาทูให้เราเก็บ
ดูดิแพ็คละสามตัวเลย
เดี๋ยว แพ็คละสามตัวยี่สิบหรือเปล่า
สามตัวยี่สิบหรือเปล่าไม่รู้แต่ฉันเก็บทุกแพ็ค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้ไง
ตรงนี้นะตรงไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้เก็บได้นิดเดียวเอง
โอ้โหนี่นิดเดียวของนายเหรอเนี่ย
อยู่ตรงไหนกันแล้วอะทุกคน
เดี๋ยวพี่ฝนกำลังมาดูปุ๊กปิ๊กเก็บปลาทูใหญ่เลย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลาทูปุ๊กปิ๊กเยอะชะมัดเลยแบบนี้เราอย่ายอมแพ้เขาพี่เอกเราจะต้องรีบเก็บ
ได้แล้วพี่เอกได้มาเท่านี้
พี่ฝนครับเรารีบเก็บสีม่วงเร็วๆเข้าครับถ้าเจอสีลุงแล้วก็เก็บมาด้วยนะครับ
มันไม่มีสีลุ้งไงจอร์จ
สีลุงหายไปไหนหมดแล้วปุ๊กปิ๊กเก็บหมดแล้วเหรอครับ
ฉันเก็บไปแล้วตั้งแต่แรก
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายนี่ไวชะมัดเลย
ก็แง่แหละถ้าเก็บสีลุ้งอะมันเห็นก่อนนี่นะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราเห็นปลาการ์ตูนด้วย
ไหนปลาการ์ตูนพี่ฝน
เมื่อกี้นี่ปลาการ์ตูนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกเห็นปลาเค็ม
แต่ตอนนี้นะมีกุ้งอันนี้ด้วยกุ้งกุ้งสีม่วงแล้วก็ปูเค็ม
กุ้งล็อบสเตอร์เหรอ
กุ้งสีม่วง
มานี่เร็วๆพี่เอกเข้าตรงนี้แล้วนะ
เข้าตรงไหนแล้วเหรอ
นี่ไงพี่เอกวางของไปแล้วเนี่ย
ฮะวางของแล้วเหรอ
ทำไมวางไม่ได้
ฮะของเต็ม
อ๋อพี่เอกไปวางตรงที่ทำอาหาร
ของเต็มมากเลยล้นขึ้นไปด้านบนเลยอ่ะอย่างนี้จะต้องมีคนกินอาหารแล้วล่ะ
อย่ามัวแต่พูดมาช่วยฉันทำอาหารก่อน
อยากจะบอกว่าจานของเขาเป็นรูปเปลือกหอยด้วยนะขอบอก
ฉันมองไม่เห็นหรอกฉันรีบทำ
โอ้โห ดูสิปลาเป็นตัวตัวแถมเพื่อนก็มาเต็มไปหมดเลย
เหมือนว่าเราจะนำทุกคนอยู่นะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าสีอื่นก็มาแล้วนะนะ
โอ้นี่ไงสีม่วงของพวกเราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยร้อยสองแล้วทุกคน
ไม่พอเหรอ
อะไรไม่พอ
เดี๋ยวพี่เอกเอาตะกร้าไปเก็บของมาเพิ่มนะ
ฮะตะกร้าเก็บของมาเพิ่มไม่ต้องเก็บแล้วมั้งเหลือสามสิบวินาทีสุดท้ายตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งร้อย สิบสี่
ไม่รู้ดิแต่อย่าไว้วางใจต้องรีบไปเก็บมา
ต้องรีบไปเก็บมาก่อนงั้นเหรอ
ไหนอะพี่เอกไหนบอกไปเก็บมา
แล้วอยู่ไหนแล้วล่ะ
กลับมาแล้ว
โอ้มาดูเพื่อนฝั่งนี้แล้วเข้าโอ้เพื่อนสีแดงก็ยังเก่งแต่ว่าเราเก่งกว่านะวันเนี้ย
นี่วางวางวาง
วางแล้วเหรอ
ทำเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
ทำเร็วๆเดี๋ยวพี่ฝนจะกินเอง
เรียบร้อยแล้ว
หมดเวลา
ร้อยยี่สิบสาม
เฮ้ยอยากจะบอกว่าวันนี้เราเป็นฝ่ายชนะ
ทีมของพวกเราเก่งสุดยอดใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องเลยแล้วที่สำคัญนะวันนี้มีเพื่อนใหม่มาด้วยเพื่อนกระลอก
เอออยู่ใกล้ๆแล้วน้ำลายไหลชอบกล
<laughs> ไหลทำไมล่ะพวกเบก
นี่ไงเพื่อนลอก
หาเพื่อนกระลอกเนี่ยกินเขาไม่ได้นะเขามาร่วมทีมกับเราน่ะ
โอเคเชอรี่สู้ๆนะ
มาเร็วเข้าตอนนี้เรากำลังจะเลือกด่านด่านไหนดีนี่ดีกว่าเทศกาลดนตรี
มีหวนจะเข้าไปชมคอนเสิร์ตเหรอ
เป็นด่านมาใหม่ไงเราจะต้องเข้าไปดูก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะแปดคนเนี่ย
โอ้เขาเลือกเยอะกันขนาดนั้นเลยเหรอ
คนอยากจะเข้าไปดูงานดนตรีละมั้ง
โอ้มาแล้วพี่ฝนครับพี่เอกครับปุ๊กปี้รีบหยิบตะกร้ามาแล้วก็มาช้อปปิ้งดีกว่านะครับ
อันนี้มีสีรุ้งด้วยพี่ฝน
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้เป็นอาหารสีรุ้งแต่ว่าเขาอยู่ในกล่องอะไรบางอย่างแฮะ
อันนี้เก็บใส่ตลับไง
อ๋อนี่ไงเออใช่จริงด้วยอย่างสวยเลยตอนนี้เราสีชมพูกันใช่หรือเปล่า
ใช่แต่ว่ามันออกเข้าออกลำบากมากเลยอะ
<laughs> มันเป็นเทศกาลดนตรีพี่ฝนคิดว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นเหมือนกับบูธขายอาหารน่ะนะ
ก็น่าจะใช่แต่ว่าเวลาเข้าใช่ป่ะมันจะติดติดยังไงก็ไม่รู้อะ
เอาเอาละตอนนี้เราจะต้องรีบเก็บของก่อนโอ้โหพิซซ่าก็น่ากินแฮมเบอร์เกอร์ก็มีซูชิก็มาโดนัทก็เพียบเหรอ
นี่ลอกนายอย่ามาแย่งเก็บฉันดิ
เอาก็ลอกแยกปุ๊กปิ๊กเก็บแล้วเหรอ
นี่ไงวิ่งแข่งกันเก็บอยู่เนี่ย
เอาเร็วเข้าใครจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยตอนนี้เรามีสีทั้งหมดสีดำสีม่วงแล้วก็สีชมพู
เพราะพี่เอกกดเก็บไม่ได้เลยพี่ฝน
ทำไมเหรอ
ไม่รู้มีอันนั้นมีไม้พาดหักอยู่อันนึงอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันวางของหักเลยเหรอ
เออกดไม่ได้อะ
กดไม่ได้แถมวางของเขาหักอีกต่างหาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาซ่อมกันเองอะ
เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า หมดหรือยังเนี่ย ของสีชมพูหมดยังอ่ะ
เดี๋ยวฉันเอาไปวางแล้วนะ
จะไปวางแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหตอนนี้สีดำกับสีม่วงเขากินกันแล้วนี่นา
ไม่เป็นไรสีชมพูเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
เอาล่ะตอนนี้ฉันวางของเรียบร้อยเพื่อนลอกมาแล้วเพื่อนลอก
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ ทำไมของพวกเราสูงจังอ่ะ
ก็เพื่อนลอกอะแย่งฉันเก็บไงฉันก็เลยเก็บได้นิดเดียว
โอ้แสดงว่าเพื่อนลอกของเรานี่เขาเก่งมากเลยใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่ฉันเก็บมาได้แค่สี่สิบอันเอง
โหสุดยอดไปเลยแต่ละคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆก่อนเพื่อนลอกนี้เวลาเขาทำอาหารเขาน่ารักตะมุตะมิดีชะมัดเหรอ
นายปั้นให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวหล่น
แขนเขาน่ารักจังอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่เอกช่วยนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนช่วยทำแล้วก็ช่วยกินเลยก็แล้วกัน
ไม่ไม่มีคนกินไม่มีคนกินเร็วเข้า
ตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดสิบแปดแล้ว
เหลืออีกประมาณเกือบเกือบนาทีพี่ฝน
ฮอกเกือบนาทีแบบนี้เราต้องชนะแน่นอน
แต่ก็มีคนเอาของมาเยอะนะอย่าชะล่าใจ
อย่าชะล่าใจงั้นเดี๋ยวพี่ฝนรีบกินเลย
เดี๋ยวนะข้างๆนะมีแมวยืนทำอาหารอยู่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอามีน้องแมวทำอาหารด้วยงั้นเหรอ
นั่นมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถหมุนไข่ได้มาหรอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนลอกไปไหนเพื่อนลอก
เอาเพื่อนลอกพอแล้วจะไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพื่อนลอกจะวิ่งไปไหนอ่ะ
สามสิบวิก็ยังจะไปหาเพิ่มนะ
โอ้สุดยอดไปเลยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนกระรอกของพวกเรานะจะหาของกินได้เก่งมากเลย
จำได้เลยที่ชอบเอาเม็ดอะไรไปยัดลงในเนี่ยภูเขาน้ำแข็งอะ
<laughs> นั่นชิปมังอันนั้นหรือเปล่า
ฮะอันนั้น
เดี๋ยว
ไอซ์เอกแล้วนั้นไอซ์เอกแล้ว
ก่อน เออเออ อันนั้นการ์ตูนอันนั้นการ์ตูน
โอเคมาเร็ว
เราจะต้องรีบเลยอือนะเวลาถอยหลังอีกห้าวินาทีแบบนี้พวกเราจะต้องชนะแน่นอน
เอาเพื่อนหลับเพื่อนไม่กิน
ฮึบจึบโอ้ชนะแล้ว
ได้มาร้อยสี่สิบเก้าหรือโอ้โห
โอ้ พวกเรานี่เก่งชะมัดเลยนะเนี่ย
เหมือนเพื่อนลอกจะติดใจพวกเรานะ
<laughs> อ้าวพวกเราเก่งอ่ะ
มีใครมาเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
นั่นไงมีเพื่อนเราอีกคนตอนนี้ทีมการแข่งขันมีทั้งหมดห้า ห้าคน
เราจะไปที่นี่กันบ้างดีกว่า
ไปที่ฟาร์ม
ไปที่ฟาร์มกันบ้างนะเราอยากไปเล่นที่ฟาร์มสีสดดีชอบ
ใช่แล้วที่ฟาร์มนะจะมีผักผลไม้เยอะมากเลยขอบอก
เดี๋ยวฉันจะเก็บให้หมดเลย
พี่ฝนก็จะเก็บให้หมดเหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนไปตะกร้าอยู่ไหน
ตะกร้าอยู่ข้างๆนั่นไง
ทำไมพี่ฝนเก็บตะกร้าไม่ได้สักทีหนึ่ง
อันนั้นมันตะกร้าเสียตังค์
ตะกร้าเสียตังค์เอานี่ตะกร้าฟรีมาแล้ว
โอ้ของเพียบเลยนะ
นี่ไงโอ้โหผักกะหล่ำปีสีแดงสดชะมัดเดี๋ยวขอไปเก็บสีสายลุงอือหือ
โอ้ยของพี่เอกโดนแย่งเก็บหมดเลย
เดี๋ยว โอ้เพื่อนเก็บไปหมดเลยพี่ฝนเก็บไม่ทันนี่ได้สับปะรดสายลุงมาหนึ่งอัน
งั้นพี่เอกไปหาคุณวัวแล้วกันนะ
ไปหาคุณวัวแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
พี่ฝนเก็บสับปะรดอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ฉันจะเก็บสายรุ้งให้หมด
อ๋อพี่ฝนก็อยากเก็บสายรุ้งเห็นเขาบอกว่าถ้าเก็บสายรุ้งได้เยอะๆนะคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
น่าจะบวกสิบแล้วมั้งสายรุ้งหนึ่งอันอ่ะ
อ๋อจริงเหรอเอาไปไหนกันหมดแล้วนี่
กลับมาหมดแล้วพี่ฝน
โอ้ของสีแดงหายไปหมดเอาเพื่อนลอกมาแล้ว
เอาเพื่อนลอกไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนลอกอยู่เนี่ยวิ่งข้างๆพี่ฝนเนี่ย
นี่นายจะเก็บเยอะเกินไปแล้วนะเพื่อนลอก
<laughs> เพื่อนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันรีบมาทำก่อนดีกว่า
ตอนนี้สีน้ำเงินเขากลับมาทำแล้วก็กินอาหารแล้ว
เออพี่ฝนวางของตั้งไป
นี่ไงพี่ฝนวางของตั้งแล้วแล้วก็กำลังจะกินอยู่
เนี่ยพี่เอกพากลับมาแล้ว
พากลับมาแล้วใช่หรือเปล่า
นี่ไง
นี่ตอนนี้เรากำลังนำอยู่มากเลยตอนนี้ได้สิบแล้วสีแดง
เดี๋ยวฉันเอาไปวางให้ฉันเก็บมาแต่สายลุงเห็นเปล่า
ไหนไหนปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
โอ้โหปุ๊กปิ๊กเก็บมามากกว่าพี่เอกต้องสามเท่า
โอ้ โหปุ๊กปิ๊กนายเก็บได้เยอะชะมัดเลยทำไมนายเก็บได้เก่งขนาดนี้
ก็ง่ายๆเลยฉันเก่ง
อ่าคำเดียว
อ่ะกำเดียว
เพื่อนลอกไปไหนอะ
เพื่อนลอกก็ยังเห็นวิ่งเก็บอยู่เห็นฉันเก็บได้เยอะกว่าเพื่อนลอกไม่ยอม
โอ้แสดงว่ากระรอกกับแมวเนี่ยของคู่ปรับกันใช่หรือเปล่า
ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะ
อ่าไม่ถูกกันนะปุ๊กปิ๊กนะอย่าน้ำลายไหลบ่อย
ฉันหิวอ่ะ
นายก็มากินผักตรงนี้ไง
แมวที่ไหนเขากินผักกันเล่า
งั้นฉันกินเองก็แล้วกันอืมรสชาติดีชะมัดเลยอร่อย
มาพี่เอกช่วยกันทำกับข้าวให้พี่ฝนก่อน
แล้วข้าวพี่ฝนกินเองเนี่ยผักอร่อยมาก
เจ้าลอกไปไหนแล้วเนี่ยเอามา
ยัง ยังกระโดดอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เพื่อนลอกเร็วเข้าของขาดของหมด
เขาวิ่งน่ารักจังอ่ะ
นึกว่าไม่มาซะแล้ว
โอ้นี่นี่เพื่อนเขากำลังทำอาหารกันใหญ่
โอ้โหเหลือห้าสิบวินี่เพื่อนลอกนี่แบบเป็นตัวสำรองที่แบบไปเก็บของมาชั้นดีเลยนะพี่ฝน
เพื่อนเก็บของได้สุดยอดมากเดี๋ยวต้องช่วยทำอาหารแล้วเราจะไปกินทีเดียว
เออเห็นอย่างนี้อย่างนี้หาของเก่งชะมัดเลย
กระรอกไงเขาเป็นกระรอกไง
นี่ฉันทำอาหารให้กินเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วอาหารหมด
ไม่ต้องไปแล้วมั้งเหลือสามสิบวิเนี่ย
อ๋อดีใจกันใหญ่เลยทุกคน
โอ้ดีมากเลยนะเจ้าเพื่อนลอก
รับรองได้เลยว่าคราวนี้พวกเราชนะขาดลอย
โอ้โหดูดีร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดสิบอ่ะพี่ฝน
เพื่อนเก่งสุดยอดเลยช่วยกันตามหาของเนี่ยดูยืนยิ้มยิ้มอยู่ข้างหลัง
นี่นายไม่คิดจะมาเต้นกับพวกเราหน่อยเหรอเพื่อนลอก
อ๋อนั่นไงเขากำลังเต้นอยู่
ในที่สุดก็ชนะเห็นพลา
หาชนะแล้วเดี๋ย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 วก่อนเหมือนกับว่าเขากำลังตามพวกเราอยู่นะ
นะเพื่อนลอกมาตาม
มาทางนี้เร็วเข้าฉันตามพวกนายเนี่ยมาอยู่สีแดงเหมือนฉันดีกว่าเร็วเข้า
สีแดงเนี่ยนะ
ใช่แล้วสีแดงแล้วด่านสุดท้ายที่เราจะเล่นกันนะวันนี้ฉันอยากกินพิซซ่าเป็นตอนจบ
นายจะกินพิซซ่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันอยากกินพิซซ่ามากเลยล่ะ
เอาพิซซ่าก็พิซซ่าไปพี่ฝน
ฮะพิซซ่างั้นเหรอ
โอ้โหแทบเอกฉันท์เลยเก้าคน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอดูกระรอกเขาขับมอเตอร์ไซค์หน่อยได้หรือเปล่า
การลอกขับมอไซค์ไงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไปดูว่ากระรอกเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ยังไงเรื่องการขับมอเตอร์ไซค์ไว้ใจฉันได้เลยฉันขับมอเตอร์ไซค์เก่งมากเลยแล้วขอบอก
ขึ้นสักที
<laughs> เดี๋ยวโอ้จริงด้วยเขาขับมอเตอร์ไซค์เก่งอะเพียงดูนั่นสิ
ไหนเดี๋ยวพี่เอกขอปาดเข้าไปดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นทุกคนโอ้โหดูขับมอเตอร์ไซค์ซะก่อนน่ารักตะมุตะมิจะมัด
นายจะขับเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างนั้นไม่ได้นะ
เร็วๆเข้าด้านในมีของสีสายลุงเยอะมากเลยนะเนี่ย
พวกนี้เก็บกันช้าใช่ไหมเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเก็บของสีสายลุงฟากนี้ให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
เออลืมไปเลยนะว่าเราต้องเก็บสีสายรุ้งก่อนนะ
นี่ไงสีสายลุงตรงนี้ก็มีสีแดงก็เพียบเพียบเลยพี่ฝนเก็บฟากนี้พี่เอกเก็บตรงกลางกระลอกเก็บทางขวาปุ๊กปิ๊กนายเก็บด้านหน้าก็แล้วกัน
ฉันเก็บทั้งหมดแหละ
นายเก็บหมดเลยเหรอ
ฉันไม่สนใจให้เก็บหมดเลย
อุตส่าห์แบ่งแยกนะฮึบจึบไม่จะต้องเก็บให้ได้เยอะๆเก็บในตู้ไหนอ่ะ
นี่พี่เอกเก็บในตู้นี่นะพี่ฝน นี่ไงตู้แช่ข้างๆเนี่ย
อ๋อเออใช่นี่ไงตรงนี้ก็มีนี่ซอสมะเขือเทศสีแดงสีเรนโบว์เพียบเลย
มาแล้วรีบวางรีบทำกันดีกว่า
เร็วค่ะรีบวางรีบทำรีบกิน
อืมฉันกินจนอิ่มแล้วว่าแต่ว่าเจ้ารอกนี่มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนลอกหายไปไหนอ่ะ
ทำไมไม่มาช่วยกันทำ
สงสัยเก็บของเก็บตกละมั้ง
เพื่อนลอกบอกว่าจะเก็บมาให้หมด
ฮะเก็บมาให้หมดแต่แบบว่าตอนนี้พวกเราก็เป็นฝ่ายชนะสุดยอดไปเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย